แม่ อันนี้คือผักอะไร
ไม่รู้จักอะค่ะ คนบ้านนอก
อันนี้คือผักอะไรให้ทาย
ข้าไม่รู้
ผักอะไร
เขาเรียกผักอะไรอะ
ผักอะไร
แต่ข้าถามว่าเขาเรียกผักอะไรเนี่ย
ผมรู้จะมาถามแกไง
ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้จัก
เนี่ย
เออ
จะไม้ทอด
มาทำอะไรอะ
ทอดกรอบ ทอดกรอบแล้วก็น้ำจิ้มไอ้ยำหมูสับ หมูสับแกออกหม้อผักจบ
มันก็ตลอดอย่างนี้แน่ ซื้อของแพงมาให้ข้าออกของถูก แพงมาให้ข้าออกของถูก ได้เลย เดี๋ยวแม่จัดให้ เริ่มทำกันเลย ตำถั่ว ซอยหอม ซอยพริก ซอยผักชี รวนหมู ใส่น้ำนิดหน่อย หมูสุกแล้วตักขึ้นเลย น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมะนาว พริกแก้ว หอมแดงซอย ถั่วลิสง คน ผักชีที่หั่นไว้ หั่นผักบุ้ง แป้งทอดกรอบ ใส่น้ำปลานิดหน่อย เตรียมทอดกันเลย ใส่น้ำมัน นำผักบุ้งที่หั่นไว้ใส่ชุบแป้งเลย น้ำมันร้อน ใส่ผักบุ้งเลย สุกแล้วตักขึ้นเลย เรียบร้อย จัดใส่จาน
แม่
โอ้โห ไม่มาสักทีเนี่ย ข้าจะกินหมดแล้ว เอาเลย เอาเลย
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
มันกินไง
อ่ะ ก็กินกับผักบุ้งทอดทะเล
กินยังไงแล้ว
ตักน้ำจิ้มราดเข้าไป
เนี่ย เอาผักบุ้งมาอย่างงี้ไง
เออ นั่นแหละ
ลากไปอย่างงี้
เออ
อื้อหือ
แต่วันนี้ไม่มีหรอกนะ ไม่ต้องถาม
เปรี้ยวหวานโดนใจ อื้อหือ
ร้อน เดี๋ยวค่ะ เปิดพัดลมก่อน วันนี้กินอย่างเดียวอะเนี่ย
แค่เนี้ย
เออ ไม่มีอะวันเนี้ยข้ากลัวลูกหลง
ไปแบ่งกันไปอีกอ่ะ
เออ ไปเลย ไปหลอกมันหน่อย